สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับมาตาพาเพลินวันนี้พบกับหนูมันตากับเจไหมค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เออตามาวิว
วันนี้นะคะ หนูมันตาแล้วก็เจมใหม่นะคะ จะมาช่วยกันทำลูกตาลลอยแก้วนะคะ นี่ ก็ก่อนอื่นนะคะ อันนี้ก็คือ
ก็จะเป็นรูปประมาณอย่างนี้ค่ะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปล้างเนาะ ล้างเสร็จแล้วก็ปอก
เอามา ปากปากปากให้เหลือแต่เนื้อของมันค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
Okay. Okay.
ก็วิธีการเลือกนะคะ ลูกตาล ถ้าจะให้ดีก็เลือกอันที่อ่อนๆนะคะ มันจะอร่อย ถ้าแก่มันจะแข็งนะคะ เราก็ไปปอกกันเลยเนาะโอเคไหมโอเค
Okay.
งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ เราไปปอกลูกตาลก่อน โอเคค่ะ ก็ตอนนี้เราออกมานะคะ ปอกตาลกันแล้วนะคะ แต่ว่าคือที่ถ่ายวิธีการตรงนี้เพราะว่าจะให้ดูนะคะว่าการเลือกตาลที่อ่อนนะคะ นอกจากกินอร่อยแล้วก็มันนิ่มนะคะ ก็คือว่าเวลาปอกก็ง่ายในการปอกด้วย เพราะว่าเราไม่ต้องนั่งเสียเวลาใช้มีดปอกนะคะ ปอกเปลือก เราใช้ช้อนขูดออกจากเปลือกได้เลยค่ะ เห็นไหม แล้วก็คือเวลาปอกเนี่ยมันไม่กินเนื้อด้วย
Okay.
นี่เราก็จะได้เนื้อแบบเต็มๆ โดยที่แบบไม่เปลืองแรงด้วยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวยังไงขอตัวไปปอกต่อให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการที่ตอนต้มกันนะคะ ค่ะก็นี่เราก็จะมาถึงขั้นตอนที่กำลังจะตั้งหม้อนะคะ
ค่ะ
ก็คือเราหั่นออกมาเสร็จแล้ว เป็นแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเอาน้ำใส่
นี่เรามีแขกรับเชิญ
อือหือ
ติดรูมาตาให้
แขกรับเชิญ
เหมือนมีปีกเลย
หนูมาตาติดไปอย่างนี้เลย ไม่เห็นหรอก
ใช้น้ำสะอาดเทลงไป
เทลงไปให้ทั่ว
พอประมาณ
ให้พอดีนะคะ ท่วมท่วมตัวเต้าตาลนิดหน่อย แล้วทีนี้เราก็จะมา
จุดเตาแก๊ส
ที่เตาแก๊สกัน
ไฟไม่ต้องแรง
เราก็รอจะน้ำเดือดนะคะ แล้วเราถึงจะเริ่มใส่น้ำตาล ก็ระหว่างเนี้ย คือระหว่างที่รอน้ำเดือดใช่ไหมคะ เราก็ทำอะไรก่อนก็ได้
แม่อยู่นี่
อือหือ
เมื่อกี้นะคะ เจ็บปอกอยู่นี่นะคะ นี่ หนูมาตาแปะ
ได้มาหนึ่งแผลค่ะ
หนู
อุบัติเหตุ
หนูมันตาแปะพลาสเตอร์ยาให้
เชฟเชฟ
ใช่ มีน้องสาวก็ดีแบบนี้ รัก
นักรบย่อมมีบาดแผล
I love you.
เชฟ
รัก
เชฟถูกมีดบาดนี่ก็จะเพิ่มความเก่งชะกาจ
ยัง
มีน้องสาวก็ดีแบบนี้นะคะดูแล
มีอีกคน
ดูแลคนที่บ้านได้แล้ว โตเป็นสาวแล้ว
พี่ช่วยหนูด้วยหนูหนูตัวหด
ระวังระวังติดไฟลูก
หนูตัวหดอ่ะ
ระวังผมน้องติดไฟนะคะ
น้องทำจับด้วยแม่ต้องรอเจนก่อนค่ะแม่รอ
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นนะมากับโบ
บุนุ่นกะเนิ่นกะหนูยืนเนิ่นมากับนุ่นแล้วมากับเจน
มากับโบแล้วมากับเจน
มากับโบแล้วมากับเจ ตาเจค่ะ
โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับเจแล้วก็มากับนุ่น
มากับโบดับดับดับ
เฮ้ยมันตายระวังติดไฟนะลูก
ดับดับดับ
เววันอยู่บ้านวันหยุดอยู่บ้านเจก็จะชอบหน้าสดนะคะ
ดับ
เพราะว่าทุกวันแต่งหน้าไปทำงานก็จะแบบเวลาวันหยุดทีก็จะรู้สึกแบบขี้เกียจแต่งตัวขี้เกียจแต่งหน้าเงี้ยค่ะ
หน้าสด
อาทิตย์หนึ่งหยุดเฉพาะวันอาทิตย์
นะคะ
เราก็เลยจะมีวันชิลแค่วันเดียว
เอาไข่คองเลยลูก ถึงจะหน้าสดแต่หน้าใสอย่างนี้ทำไงถึงจะใสอย่างนี้ได้บ้างคะ
ทำไงหน้าใสคะมันตา
ใช้ลายใช้ครีมร้านบิวตี้แคร์
ใช้ครีมของพริ้งค่ะพริ้งบิวตี้แคร์พริ้งครีม
พี่หนูสวยคนเดียว
เอาเอาหน้าลงมาโชว์คุณผู้ชมหน่อย
ค่ะ
หน้าสวยใสทำทำไง
หนูมันตานะ
ฝากร้านหน่อย
ฝากร้านหน่อยนะคะ สนใจเข้าไปที่เพจได้ค่ะพิงครีมเติม
มัว
S ด้วยนะคะพิงครีมมี S ค่ะ
ค่ะ หรือว่า
ขอจับแขนหน่อย
Facebook ก็คือ Pink Beauty Care นะคะ Facebook
กันน้ำลองไปใส่อันนี้แบบกัน
หรือว่าใครมีปัญหาผิวพรรณก็เข้าไปปรึกษาได้นะคะ
อันนี้แบบกันน้ำนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวแม่จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ
อันนี้แบบกันน้ำนะคะ พัตเตอร์อันนี้
ค่ะ
ที่เจ๊ใหม่ซื้อมา แต่ต้องใช้เนาะ
น้องสาวดูแลพี่สาว
ครีมของเรานะคะ มีออยแล้วก็ อ่ามี
ตอตอ
ค่ะได้ ได้รับการรับรองจากหลายสถาบัน
ใช่ก็คือสามารถไว้วางใจได้ว่าไม่มีสารต้องห้าม
Okay.
เคมี
แน่นอน ใช่ ไม่มีสารเคมีไม่มีสารต้องห้ามแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นเพราะว่าเอ่อก่อนที่จะผลิตเนี่ย ใหม่และแม่เองก็จะเป็นคนที่ test ครีมนะคะ แล้วก็เรามีหน้าร้านค่ะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็มาปรึกษา add ไลน์ของอ่าไลน์ add เนาะ
ไลน์ add เราได้
ใช่
เจ๊บอกว่ามันตาไปแล้ว
ก็จะมีอยู่ลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะ
เจ๊บอกว่ามันตาไปแล้ว
Okay.
มันตาเป็นไรอ่ะ
เมื่อยปาก ที่ทำอย่างเงี้ยเจ๊ที่ทำอย่างเงี้ยไงเนี่ยเมื่อยปากปากก็
เดือดยังคะเต้าตาลเรา
ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ให้คุณผู้ชมดู
เอ๊ะ
ตอนเริ่มเดือด ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเริ่มเริ่มเดือดแล้ว แล้วมันก็จะถ้าเอ่อ
ช้อนฟองช้อนฟอง
สังเกตดีๆ ก็จะเห็น จะเห็นว่ามันมีฟองนะคะ
ช้อนออกมา
ฟองออก
เนี่ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่มันเดือดอะมันจะมีเยอะกว่านี้ นี่มันแค่เพิ่งเริ่มเดือดมันก็เลยจะแบบว่า
แต่เราก็
เพิ่งจะมีนิดเดียวนะคะ
ฟองนี้เราก็จะเลือกช้อนเฉพาะฟองที่เราดูว่า มันไม่สะอาดนะคะก็ช้อนออกไปเป็นช่วงแรก ๆของการเดือดนะคะก็จะมีพวกเศษอะไรที่มันไม่สะอาดเศษจากเปลือก
หนูเห็นเปลือก
ค่อยๆช้อนไปเรื่อยๆ
เห็นเปลือกมัน ระหว่างนี้เรามาเต้นเพลงลันลันลากันดีกว่า โอเคอาเมเกกันเลย
มีเพลงอะไรไหมคะมีเพลงอื่นไหมคะ
นี่ค่ะ เอาเพลง
มีเพลงอื่นร้องไหมคะ
เอาเพลงเลยคะ
มีเพลงอะไรบ้างคะ
แป๊บนึงเนี่ยขอเนี่ย
หนูมันตานำเสนอเลยค่ะ
เอาเพลงอะไรดีอะมันละลายด้วยแจไหม
เริ่มเลยคะ
หรือเอามาละกอแกงเอาตั้งแต่แรกดูร้องได้
เหรอคะเอาร้องโชว์สิร้องโชว์
หนูต้องนึกก่อนว่ามันร้องตั้งยังไงตั้งแต่แรก
อ๋อ
อ่ะ อันเนี้ยก็ถือว่าเดือดแล้วล่ะ ถ้าสังเกตดูนะคะ
เดือดแล้ว
ก็จะเห็นว่ามันมีฟองเยอะกว่าเมื่อกี้
ขอโทษที่เขาไปไปมาเลยกินกองสนองกองแกงมันออกมายังประดงปกไปงงแงงงแงในชีวิตเถอะขอโทษที่เขาไปแบบนั้นยัง
แม่อัพคลิปที่หนูมันตาเขาเต้นมาลองกองแกงยัง
ยัง
เดี๋ยวจะให้คุณแม่นะคะ อัพคลิปที่หนูมันตาเต้นมาลองกองแกง
คุณผู้ชมติดตามได้นะคะ ในช่องมันตราพาเพลินนี่แหละค่ะ ระหว่างที่ช้อนฟองนะคะ ก็มีศิลปินร้องขับกล่อมคุณผู้ชมไป เรื่อยๆ
โอเค พอมันเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาล
ต่อไปก็จะใส่น้ำตาล
แต่แล้วที่ฟองปุดปุดๆไม่เอาออกไปอ่ะ
ไม่เป็นไรนี่ก็จะเป็นฟองที่
นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแล้วนะคะ น้ำตาลนี่เราก็แบบกะปริมาณเอาเองเลยค่ะ ปรุงไปเหมือนปรุงอาหารนะคะ ปรุงไปชิมไป
บ้านนี้ก็จะไม่มีไม่มีมาตราส่วนนะคะในการวัด
ใช่แล้วก็เราใช้น้ำตาลใส่แดงนะคะ
ไม่บอกในยี่ห้ออะไร
ไม่บอกยี่ห้อค่ะ เราต้องการ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ค่ะ ก็ถ้าถ้าโดยทั่วไปเนี่ยเขามักจะใช้น้ำตาลทรายขาว แต่ว่าที่บ้านเราเนี่ยจะติดใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ เพราะว่ามันจะหอมกว่า
ใช่
สีก็อาจจะเข้มนิดนึง
แต่ว่าน้ำตาลทรายแดงนี่เป็นน้ำตาลที่ไม่ขัดสีใช่ไหม
ใช่ค่ะ น้ำตาลที่ไม่ขัดสี
ให้คนดูแผลหน่อยนี่เออจริงๆยังไม่ต้องแปะพลาสเตอร์ก็ได้นะ รอวันฮาโลวีนอะเอามาเป็นแผลจริงแก้
อือหือ
ช่วงนี้มันตาเป็นไรกับเกี่ยวกับเรื่องผีๆไม่รู้ค่ะ
แล้วก็
มันตา มันตาชอบมากแล้วก็กลัวมากด้วย
ชอบดูหนังผีแต่ขณะเดียวกันก็กลัวผีค่ะ
กลัวแบบกลัวมากอะค่ะ
กลัวที่มืดๆไม่กล้าไป
อืมไม่มืดก็ไม่กล้าไป ที่ไหนที่ต้องไปคนเดียวนี่ไม่ไปเลยค่ะ
แบบเปิด
โอเคค่ะให้คุณผู้ชมดู
แบบเปิด แบบเปิด
อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะได้เต้าตาล
แบบเปิด
เห็นไหม
แบบเปิด
พร้อมเสิร์ฟ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ไหมคะวันนี้หนูจะพูดจบไหมหนูบอกว่า แบบเปิด แบบเปิด แบบเปิดไฟอย่างเงี้ย
โอ
อ๋อ
แบบเปิดไฟหนูมัน
เค
แต่หนูมันตานะ เห็นไม่มีใครอยู่หนูมันตาก็จะกลัว แล้วแบบที่มืดมืดแล้วก็ไม่มีคนอยู่หนูมันตาก็จะกลัว
อืม
คู่หนึ่งเราจะตักเพื่อความสวยงาม
ถ้าเรากินกับน้ำแข็งเนี่ย ความหวานก็จะ
จะอะไรก็ได้
ก็จะเพิ่มจากปกติ จากรสชาติปกติที่เราชอบกินไปนิดนึงนะคะ
ปาปาปา
พอใส่น้ำแข็งมันก็จะได้ไม่จืด
อ้า
อันนี้ก็จะแบ่งไว้ใส่บาตรเหรอคะ
ไม่ค่ะจะตักให้คุณผู้ชมดูหน้าตา
อ๋อ
ตอนเสร็จ
อันนี้ก็แบ่งไปไว้ใส่บาตรได้
หนูไม่อยากให้ใครกินทั้งนั้น หนูจะกินเองหมดหม้อนี้เลย
โอ้โห เอางั้นเลยเหรอลูก
เอา อร่อยดี
อันนี้มันร้อนนิดนึง ปกติแล้วอะค่ะ คือ
เอาชามจานวาง
เราก็จะเอาแช่ตู้เย็นนะคะ ให้มัน
เย็น
เย็น
ให้มันเย็นใช่เย็นชื่นใจนะ แม่คะช่วยโฟกัสที่ขนมหน่อย แล้วก็ อันนี้นะคะ พอแช่ตู้เย็นเสร็จแล้วปุ๊บเวลาจะทานนะคะ ใครจะใส่น้ำแข็งก็ได้หรือว่าไม่ใส่น้ำแข็งก็ได้แล้วแต่ความชอบคน
อืมแล้วแต่อัธยาศัยเลย โอเค ขนมตาล
อีกชุด
ลูกตาลลอยแก้ว อันแสนน่ากินของเรา
ใช่ค่ะ
ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
หนูมาตาจะเงาเงาจะไหมค่ะ
โอเค ไปลาคุณผู้ชมก่อนค่ะ
โอเค
วันนี้แม่เอ๋โคแก่กับหนูมาตาเจไหม กับน้องเอมิลี่จังขอลากันไปก่อน
อืม
ค่ะ
อย่าลืมกดอะไรก่อนนะที่ป้าบอกอะ่ะ
กดแชร์
กดแชร์ กดไลค์
กดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe ค่ะ
กดไลค์ กดแชร์
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วกด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้เอมิลี่จังกับแม่เอ๋คนแก่กับหนูวาซาเจไว้ขอลากันไปก่อน
โอเค
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คืนนี้ฝันดีนะคะทุกคน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ ๆ ของหนูมันตา เป็นกำลังใจให้หนูมันตาด้วยนะคะ วันนี้หนูมันตาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.